สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมจะพามาเก็บดอกแคป่าเนาะจ้ะวิ่งออกกำลังกายวิ่งผ่านทุกวัน กลิ่นหอมมาก ต้นใหญ่ต้นยังใหญ่เลยเนาะจ้ะ เห็นมีคนบอกว่ามันกินได้เนาะจ้ะบีมก็เลยอยากจะลอง ทำได้หลายเห็นมีเขาบอกว่าทำได้หลายเมนูเนาะจ้ะ แล้วเรามาลองเก็บไปกินกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวบีมขอตัวไปเก็บก่อนเนาะจ้ะ เก็บไปแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลอง ทอดใส่ไข่กันนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากเลยนะจ๊ะ เราแช่น้ำไว้ก่อนสักพักนะจ๊ะ ให้แมงให้มดมันออกก่อนนะจ๊ะ ใส่ผงรสดีแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงเนาะจ๊ะ ทำแผ่นใหญ่ไปเนาะจ้ะตอนพลิกพลิกยากหน่อยนึง หอมมากเลยเนาะจ้ะ ไข่เจียวดอกแคป่าเนาะจ้ะเดี๋ยวมาลองชิมกันอันนี้เป็นน้ำพริกกะปิเนาะจ้ะบีมตำเอาไว้ ตำ ยกโป้ให้เลยค่ะ อร่อย